สูตรคำนวณใกล้เคียงกันมากๆนะครับ กราฟเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยมี overbought มี oversold เหมือนกันเลย แล้วอะไรมันแตกต่าง ทำไมพี่แดงถึงชอบ CCI มากกว่า RSI RSI ซื้อเมื่อคิดว่ามันถึงจุดต่ำสุดหรือสูงสุดถูกไหมอ่าแต่ CCI ไม่ใช่ครับ คอยดูดีๆ ลองเทียบกราฟนะครับอ่ะพี่แดงเลื่อนกราฟลงมาใกล้เห็น CCI ไหมครับ พอถึงจุด overbought ปั๊บ มันเป็นจุดที่เราควรตาม เห็นไหม มันเป็นจุดที่เราควรตามอ่ะลองมาดูตรง sell ตรงนี้นะ เพราะว่า TFEX S ห้าสิบ ซื้อขึ้นก็ได้ซื้อลงก็ได้ถูกไหมอ่ะเรามาดูครับ ตรงนี้จุดตัดของ oversold เอ๊ะทำไมมันควรตามนะ ในขณะที่ RSI มันยังไม่ถึง ถูกไหมอ่าพอมาถึงจุด overbought ตรงนี้ครับ RSI เพิ่งจะมา overbought ตรงนี้ แต่ว่าตัว CCI overbought ปั๊บ เฮ้ย เราเข้าดีไหมนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ เราสังเกตและเราหาจุดเข้าไปใช้งานกับมันให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบแนวสวนเทรนด์พี่แดงแนะนำแนวตามเทรนด์ก็คือ CCI